ปวดแฮงปวดคักปวดแน่โอ๊ย ปวดขามาก ปวดขาหลาย โอ๊ย ว่าสิเขามานวด อั่น มา อั่น หลกผมงอกให้อยู่โทรหาเขาอยู่
เรื่องมันอันนั้นนะ
ปวดขาแรงก็ยังว่ามันบ่อันนี้
มันจัดอีหยังอยู่
อัน
จัดของ
เออ เขาเฮ็ดหยังแล้วพู้นล่ะ แต่มันปวดแรง ต้องย่างค่อยออกกำลังกายอยู่แหม
เนาะ อยู่ในนี่เขาเขียนวินไว้นี่เขียนนี่
อืม อืม เสียบิลมันจักบาท
อืม เท่าไหร่ล่ะอยู่ในหะอันนั่นแหละอยู่ในอัน
ปวดแรง อัน
นั่นแหละเออมันอัน
เออ
จัดอัน
เดี๋ยวสิโอนให้มัน เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก่อนจั่งโอน
เสียผ้า
โทรศัพท์มันต้องถ่ายอยู่นะ
ที่
เออ
แล้วก็ซักเสีย ผ้าอีน้องเผานำมาสั่น
เออ
ต้องบอกว่าไหม
มันสิมาอยู่ ว่ามา อั่น เจ้าบ่ได้ไปไสติหนิ
เออเขาจะ
เอามาเฮ็ดมานี่ดึงให้แหน่ ดึงแต่หม้องนี้ให้แหน่ ดึงย่างก็บ่ได้ยังว่าว่าสิโทรบอกถ้าพ่อใหญ่นั่นมาอีก พ่อใหญ่บ้านอิหยังเกาะบ้าน
มันเราพูดสิ
อืม
ถ้าไปใหญ่ศูนย์ สิเห็นว่า
แม่นแม่น
อืม
โอ๊ย ให้พ่อใหญ่ศูนย์บ้านโนนฮูมานวดให้อีกจักคราว
ยังมีเบอร์โทรแล้วบ่
มีอยู่แต่แม่นฉัน แต่ว่าฉันได้อันนั้นบ่ ฉัน ได้เมมไว้บ่บุ ให้เพิ่นมัน อุ้ยนี่ล่ะใหญ่หม้องนี้ล่ะ เฮ็ดแรงแรงนะ
บ๊ายบายไปใส่
แม่แลกเงินจักห้าร้อยแหน่
บ่มีเงินหน่อย มันว่ามันสิซักเสียผ้าให้ไปของ
อืม มื้ออื่นมันก็ไปแม่นบ่
เออ
มื้อคืนบักขาม มาเรียกออกสิได้พอสี่โลบ่บุ แนวถิ้มบักหลายหนึ่งมื้อเช้า
อื มเนาะ
ยังว่า โอ๊ย จะว่าพอปานใดซั้นดอก มันบ่อันนั้น มันมีแต่บักขามเล่ม
อืม
มื้อคืนเด็กน้อยเขาก็กินหมูกระทะกัน แตกบึ้มบึ้มอยู่